3 2
จำมาได้ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูการทำประกอบอาหารของลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนเมืองแคนวิทยาคมของเรานะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ จะ รอดูตอนที่ลูกเสือนะคะ ประกอบอาหารและไปส่งผู้กำกับมาชิมดูว่ากลุ่มไหนจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ กลุ่มไหนจะอร่อยหรือไม่อร่อย แล้วก็ติดตามนะคะว่าข้าวที่หุงจะสุกไหมนะคะ ซ้อมไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม กลุ่มนี้ยังไม่ได้เลยก่อกองไฟให้มันทันเวลาสิลูก ไม่ไวเลยอันนี้เป็นการซ้อมนะคะ เป็นการซ้อมใหญ่นะคะ เอาจริงเป็นอาทิตย์หน้านะคะท่านผู้ชมมาดูค่ะ ไฟไหม้ไฟไหม้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาเพลินค่ะสวัสดีค่ะ
แม่อึ่งพาเพลินอ๋อสวัสดีค่ะ
ถามผู้กำกับนะคะ ตอนนี้ทำอะไรคะ
กำลังสอนให้
สอนให้ลูก
ลูกๆนะคะได้ทำกับข้าว เพื่อซ้อมที่จะไปเข้าค่ายพักแรมในสัปดาห์หน้าค่ะ
โอ้โห ดูของแท้นะคะ
ซูมเลยค่ะกำลังเลื่อยไม้ค่ะ
ซูมซูม เนี่ย FC เนี่ยยูทูบเบอร์ ตอนนี้เราก็ไปดู
หุ่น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 เลยสุดยอดเลย
ดูต่อไป
แต่จะมีใหม่แน่นี่ได้ใหญ่
ขอสัมภาษณ์นะคะวันนี้เราซ้อมเพื่ออะไรคะท่านผู้กำกับนะคะ
ซ้อมเพื่อเราจะไปเข้าค่ายจริงครับที่
อ๋อเราจะไปเข้าค่ายจริง
ร่วมกับด่าน
ไปร่วมกับโรงเรียนด่านอุดม
ครับ ก็เลยต้องเตรียมความพร้อม
กลัวลูกๆจะทำกับข้าวไม่เป็น
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะมาดูต่อ
เดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวให้ให้
อ้าวมาแล้วมาดู
เดี๋ยวให้ให้
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้
ไม่น่ากินนะสู
ต่อสายพานเทียนสายพานเทียน กาเปิง ท่านผู้ชมค่ะ นี่
ป้าใช่ไหม
ตอนนี้เด็กนักเรียนทำเสร็จแล้ว
สนุก
เปื่อยไหมคะ
สมุนไพรนี่ก็คือใบอันนั้นบ่ใบบักโม่บ่
อันนี้กลุ่มอะไร
อะไรงานตัวก่อนรายงานตัว
หมู่อะไรคะหมู่อะไร
กูมีหยังนี่
หมู่
กูมีหยังพวกเขาบ่หู
อูทอง
กลับไปถามก่อน
รายงานค่ะ เอกาเอาเชิญค่ะวางค่ะรายงานค่ะรายงาน กลุ่มอะไรคะอาหารญี่ปุ่น
หลาม หมูหลามหมู
กลุ่มอะไรลูก
ข้าวนี่คือแบบว่า
นกพิราบอันนี้ข้าวตะแหกตัวนี้ กลุ่มอะไรคะ อร่อยอร่อยเปรี้ยวดี
อะไรครับ หมูอะไรนกอะไร หัว
ผ่าน
มันสูงไหมแล้วหัวขวาน
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
ขาดข้าวครับ
เอาชิมก่อน
หมู
ยังไม่สุก
เอกาทศรสมาข้าวมาแล้วก็หมู
หมูไม่มีเอาอันนี้กระโดด
นี่
เปื่อยดีนะ
แซ่บแซ่บ
ใช่อร่อยมาก
รถมันขึ้นแล้วเนาะนี่เนาะ
ด้วยรสอูมามิมาก
ชิมตัวนี้หน่อย
หมูหมกหมูหมก
มาไหมไง เอาว่าสุก
อันนี้มันเอาหมูอันบดเลยไหม
หมูบด
มันมาสด
มันไม่กินบ่
หมูบดมัน
ไอ้บอกให้ใส่ไม่ต่อเรื่องลงไปขายแล้ว
แม่มันคือไงล่ะ
นี่ซุกแล้วเนี่ย นี่กลุ่มไหนแดง
ไหนเนี่ย
นี่อันนี้
อันนี้ถูกไหม
โอ้กินแบบนี้ปลา
มันแข็ง
ต้มนี่
โอ้ย
มันติดมือเอ้ย คุณครู ว่าได้ชิมนี่ ไปเทศดีๆเด้อ
ไอ้ที่ ล่างหมู
นี่ไก่ของยายนี่นี่ขาไก่ยาย จะปรุงอะไรลูก
อะไร
พระนเรศวรนารายณ์ เรศวร
เจ้าประเทศของเจ้าอ่ะ
แก้วกินน้ำมูเขาเพิ่นมาอันนี้อันผลงานของนักเรียนนะคะนี่ไก่บ้าน
นเรศวร
อันนี้ไก่ป่าใช่ไหมลูก โอ้ไก่ป่า เอ้ย
ไก่จ๋า
ผู้กำกับก็ทดส
เนี่ยลาบหมู
มสองกี่ไรกี่หลายเด้อ
อบอาหารชิม
ไหนแห้งมสอง
เข้มเลยที
ห้อย
สุกอยู่ดิสุกอยู่
เข้มเลยที ทำไมอย่าไปผิด
เดี๋ยว
อันนี้คนละอย่างอันนี้ปิ้งบอก
งามอันนี้เปรี้ยว
เอามาตรงเลยกินเลยบอกครับพี่หน่อยกินเลยกินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย
กินเลยแล้วก็ดูแลความสะอาด
สิไปประเมินกับอันความสะอาดอีกนะ
อันนี้ซิมมามันแน่นี่
จิ้มแล้ว
แซ่บบ่
แต่เยอะเยอะ
กับแซ่บอยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
โอ้ยกินแบบโอ้
อาหารในป่าดงนี่นะ
เออ
กินหนังสือร้ายแบบ ได้กิน
นี่ฮะอย่างกับไข่
อันนี้
โอ้ไข่เย้ย
มาทานเลย
ไข่อันนี้ไข่ตุ๋น
อืม
ไข่คั่วไข่คั่ว
เขาต้องการเพิ่มมาแล้วนะให้ครู
อันนี้บ่สุก
ใช้ได้ปะ
อืม
นี่ตัวนี้มันออกแข็ง
ใช้ได้อร่อย
มือเดียวมือเดียว
ชื่อเมนูอะไรนะ
มกหลามหลามหลาม
หลาม
ภูเขาไฟโอ้ครูครับผมตัดออกซื่อๆจริงๆมันยาว
หมูอะไรครับ หมูอะไร
รามคำแหงครับ
รามคำแหง
อันนี้ของหมูจังเลยล่ะไม่ต่อยมา
ตอนกินเลยเหรอ
ตอนอุ้ยมันมา
อันมนุษย์ไตโลกลาครับ
ยังบรมมาไตรโลกนาถ
มันมีเดีย
จ้าจ้า
ไม่ต้องอาชีพมันนี่นั่นแหละกูบอยกูบอย
ตอนนี้ก็อาหารมาครบแล้วนะคะครูบอยกินเป็นบ่เนาะ เออหั่นนะคะ
ไปกันกินเลยเด้อ
เราก็จะชิมไปเรื่อยๆเอาโต๊ะใหม่ๆเอาโต๊ะใหม่ๆให้ยาย
อาหารเป็นผิด
โอ้ยมันเป็นมะเร็งมึงย้ายทำไมล่ะ
กินทุกกลุ่มเลยล่ะ
เอียงนี่
เป็นไปเหยียบควาย
ลาบหมู
อร่อยอร่อยอร่อยของหมออยู่นั่งแซ่บอยู่
ใส่แม็กความกัน
อืม
ขอทางมา
อันนี้น่าจะเป็นลาบนะ
อันนี้น้ำตก น้ำตกใช่ไหม น้ำมันเยอะ
อันนี้น่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคุณครู
นี่อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ไก่ย้อย
ไข่ย่อย ไข่ย่อย ไม่ได้
ยังหมดแล้วท่านมา
กินข้าวด้วยกันนะคะ